Wealthinking รวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึก Kelly Choi เขียน อี พี สาม ทิ้งนิสัยไม่ดีสามอย่าง สิ่งที่ฉันตระหนักในระหว่างเผชิญกับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ในปารีสคือความจริงที่ว่า การกังวลว่าจะไม่ได้ทำอะไร มีประโยชน์กว่า การกังวลว่าจะต้องทำอะไร ฉันจึงตัดสินใจเลิกทำสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินในชีวิตประจำวัน จนกว่าจะบรรลุความมั่งคั่งในระดับน่าพอใจ เพราะนิสัยที่ดีและไม่ดีย่อมให้ผลลัพธ์แตกต่างกัน ฉันในตอนนั้นจึงคิดว่าอะไรบ้างที่คนรวยไม่ทำกัน เมื่อมองย้อนกลับไปดูชีวิตของฉัน ก็พบว่านิสัยแย่ๆสามอย่างที่ต้องเลิกทำให้ได้ แต่ถึงจะคิดมาดีแค่ไหน ก็คงไม่เกิดประโยชน์หากไม่ลงมือทำอย่างจริงจัง ฉันจึงลงมือปฏิบัติทันที ทิ้งนิสัยการดื่มเหล้าที่ทำให้สติกระเจิง ที่จริงแล้วฉันเลิกดื่มเหล้าตั้งแต่ตอนที่ทำธุรกิจครั้งแรก เหตุผลที่ฉันตัดสินใจแน่วแน่จะไม่ดื่มอีก ไม่ใช่เพราะดื่มแล้วเผลอทำอะไรผิดพลาด อันที่จริงก็ไม่เคยดื่มหนักขนาดนั้น แต่เหตุผลคือฉันเสียดายเวลาที่ถูกเหล้าแย่งไป ตอนนั้นฉันเป็นทั้งเจ้าของบ้านพักและไกด์ ในขณะเดียวกันก็เตรียมทำธุรกิจ เคลลี่เดลี่ไปด้วย ยุ่งถึงขนาดที่ถึงมีสองร่างก็ยังไม่พอ ซึ่งการดื่มเหล้าแต่ละครั้งใช้เวลาอย่างน้อยสองชั่วโมง หากดื่มอาทิตย์ละสามวัน ก็ต้องเปลืองเวลาถึงหกชั่วโมง หลังจากตัดสินใจเลิกดื่มเหล้าแล้ว ฉันก็ไม่ดื่มอีกเลยแม้แต่หยดเดียว ยิ่งไปกว่านั้น การที่ผู้หญิงสวยเตะตาอย่างฉันไปดื่มเหล้ากับพวกผู้ชายด้วยเหตุผลทางธุรกิจ ก็อาจทำให้ถูกมองในทางไม่ดี ฉันจึงไม่ยึดติดกับการสร้างคอนเน็กชัน แต่อยากเอาชนะด้วยความสามารถเท่านั้น รุ่นพี่ผู้หญิงที่ฉันเคยเคารพนับถือยังเคยพูดติดตลกกับฉันว่า หากเริ่มทำธุรกิจ เราต้องไปร่วมวงดื่มกับคนที่ติดต่อธุรกิจด้วยกัน เพื่อสร้างความใกล้ชิดสนิทสนม นี่เธอเอาความกล้าที่ไหนมาเลิกดื่มเหล้า ในตอนที่ธุรกิจแรกเจอทางตัน ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็มีแต่หนี้เพิ่มขึ้น ฉันกลัววันที่ต้องจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงาน ในตอนนั้นฉันน่าจะผ่านช่วงเวลาเลวร้ายไปได้หากดื่มโซจูสักแก้ว เพราะบางครั้งแค่ต้องลืมตาก็ทำให้ฉันเป็นทุกข์จนหน้าซีดเซียวแล้ว ฉันจึงอยากดื่มเอามากๆ แต่ฉันก็ไม่แตะต้องเหล้าในช่วงเวลาที่ยากลำบากเลย หากได้ดื่มคงหยุดอยู่ที่แก้วเดียวไม่ได้ และคงจะดื่มจนลุกไม่ขึ้น เหนือสิ่งอื่นใดฉันคิดว่าต้องไม่ผิดสัญญาที่เคยให้ไว้กับตัวเองเป็นอันขาด หากยังไม่ประสบความสำเร็จก็จะยังดื่มไม่ได้ บางครั้งคนที่พบเจอจะถามฉันว่า ทำไมถึงใช้ชีวิตแบบนี้ และยังชักชวนว่า ดื่มนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก พวกเธอคือพี่ๆที่เคยดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำหลังมื้อเย็น แต่พอฉันไม่ดื่ม พวกพี่ๆก็เลิกชวนให้ออกมาเจอ การตั้งกฎว่าจะไม่ดื่มเหล้าไม่ใช่สิ่งพิเศษ แต่ฉันก็ได้เวลาคืนกลับมามากมาย และเรื่องนี้ก็ทำให้ฉันใส่ความกระตือรือร้น ลงไปในสิ่งที่ต้องทำได้อย่างมีสติชัดแจ้งมากขึ้นด้วย ทิ้งการเล่นสนุกที่กัดกร่อนชีวิตทีละเล็กทีละน้อย ฉันชอบดูละครหรือเล่นเกมเมื่อมีเวลาว่าง ปัญหาคือเมื่อเริ่มแล้วจะหยุดไม่ได้ และนี่คือการใช้เวลาที่ไม่มีประสิทธิภาพ ฉันครุ่นคิดว่าทำอย่างไรถึงจะได้ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จจะอ่านหนังสือและใช้เวลาว่างของตัวเองอย่างพิถีพิถัน วิธีเล่นสนุกในชีวิตของพวกเขาเหล่านี้ส่วนใหญ่จะแตกต่างจากของฉัน การจัดการตัวเองคือพื้นฐานเพื่อให้ประสบความสำเร็จ และพื้นฐานของการจัดการตัวเองคือการใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองโดยลดการใช้เวลาที่ไม่จำเป็นลง ฉันขอแนะนำอย่างยิ่งให้คนสมัยนี้ลดการใช้โซเชียลมีเดีย หนึ่งในลักษณะพิเศษของโซเชียลมีเดียคือเริ่มเล่นง่ายแต่เลิกเล่นยาก หากโซเชียลมีเดียเชื่อมโยงกับธุรกิจหรือการพัฒนาตนเองของคุณโดยตรงก็คงไม่เป็นไร แต่หากคุณเล่นเพื่อความสนุกเสียเป็นส่วนใหญ่ ก็จะเสียเวลาไปกับมันมากที่สุดอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้การลดการเข้าถึงโซเชียลมีเดีย แล้วเอาเวลานั้นมาทำกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาตัวเองจึงจะดีกว่าเป็นไหนๆ ถึงจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนก็ตาม แต่หากไม่มีเวลาพัฒนาตัวเอง ทุกอย่างก็คงไร้ความหมาย หยาดเหงื่อ แรงกาย แรงใจ และน้ำตาก็ต้องไหลรินเพื่อความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความสัมพันธ์อันดีที่ได้รับเมื่อคว้าความสำเร็จไว้ได้แล้ว ลองจินตนาการดูว่าหากทั้งหมดนี้เลือนหายไปดุจดั่งภาพลวงตา จะเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมและน่าเศร้าแค่ไหนกัน ทิ้งปาร์ตี้ที่ปล้นเวลาชีวิต ชาวเกาหลีและชาวยุโรปชอบการพบปะสังสรรค์ไม่ต่างกัน หัวใจสำคัญของการพบปะคือการจัดการและรักษา connection ระหว่างบุคคล การที่คนมารวมตัวกันจึงเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างพลังงานใหม่ๆ และการเปิดโอกาส แต่ในจุดหนึ่งฉันกลับคิดว่าการต้องไปเข้าร่วมพบปะสังสรรค์คือปัจจัยที่ขัดขวางความสำเร็จ ฉันคิดต่างจากความคิดทั่วไป หากนักธุรกิจอย่างฉันพูดว่าจะไม่ไปงานสังสรรค์ บางคนก็จะถามว่า แล้วอย่างนี้เธอจะจัดการเรื่อง connection ได้อย่างไร และฉันก็ตอบไปว่า ฉันไม่จัดการ connection หรอกค่ะ ฉันมีเหตุผลที่ตอบแบบนี้ เพราะความสัมพันธ์อันดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องจัดการได้ คุณลองคิดตามดูสิ หากคุณพูดกับฉันว่า ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ และจะต้องเป็นให้ได้ แน่นอนว่ามันจะเป็นไปตามนั้น เพราะฉันชอบการมีเพื่อนและยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่อยู่เสมอ แต่หากคุณพูดว่า ฉันอยากจัดการสร้าง connection กับเธอ ผลก็จะต่างออกไป ฉันไม่ได้อยากถูกคุณจัดการอะไรแม้แต่น้อยนิด ฉันจะแยกคนที่อยากเป็นเพื่อนกับคนที่อยากใช้ connection ไม่ได้เชียวหรือ สิ่งนี้ไม่ได้เกิดกับแค่ตัวฉันเท่านั้น เพราะมันเป็นสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนรู้สึกได้โดยสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นฉันจึงไม่จัดการเรื่อง connection อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฉันตัดสินใจว่าจะพยายามไม่ไปงานปาร์ตี้ เพราะเวลาปกติของงานปาร์ตี้จะกินเวลาทั้งคืน ถึงแม้สิ่งนี้จะช่วยให้คุณได้เข้าสังคม แต่เมื่อเผชิญกับความล้มเหลวครั้งใหญ่มาครั้งหนึ่งแล้ว ฉันก็เจ็บเข้ากระดูกดำ และคิดว่าการเข้าสังคมไม่ได้มีความหมายมากมายในชีวิต หากเป็นงานปาร์ตี้ทั่วไป ไม่ใช่ของเพื่อนสนิทหรือครอบครัว ฉันก็ไม่อยากจะเสียเวลาอันมีค่า นี่คือหลักการที่ยังคงยึดมั่นไว้ แม้จะประสบความสำเร็จอย่างตอนนี้แล้วก็ตาม หากต้องการมีความสุขมากขึ้น อันดับแรกต้องเลิกนิสัยที่กัดกร่อนชีวิตของคุณก่อน เลิกนิสัยที่ไม่ดีทั้งสามอย่างนี้ได้แล้ว เราต้องสร้างนิสัยที่ดีขึ้นมาใหม่สามอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราควรใช้เวลาไปกับสิ่งที่ทำให้เราเติบโต สำหรับฉันแล้ว ความสุขคือการได้มาซึ่งเวลาที่จะทำให้ตัวเราในวันนี้ก้าวไปข้างหน้าอีกเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเราคนเดิมในเมื่อวาน เราจะเติบโตวันละนิดวันละหน่อยก็ได้ เพราะการเติบโตทำให้เรามีความสุขเหมือนได้ดอกเบี้ยทบต้น แม้จะเติบโตเพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่หากเติบโตทุกวัน ภายใน หนึ่งร้อย วัน คุณจะเติบโตได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการเติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุกวันจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา ดังนั้นหลังจาก หนึ่งร้อย วันนั้นแล้ว คุณจะเติบโตมากกว่าที่คุณคาดไว้ ดังนั้นฉันจึงบอกกับคุณว่า แม้ชีวิตจะยากจนข้นแค้นแค่ไหน แต่หากไม่หยุดพัฒนา ในอีกห้าปีข้างหน้า คุณก็จะได้ใช้ชีวิตที่ดีกว่าตอนนี้อย่างสิ้นเชิง ครูทั้ง หนึ่งพัน คน ฉันไม่คิดว่าคำแนะนำของคนอื่นจะสำคัญ จนกระทั่งธุรกิจแรกล้มเหลว ที่จริงแล้วฉันโง่เขลาเสียจนคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องฟังคำแนะนำจากใคร สมัยนั้นคำว่า mentor หรือ role model ยังไม่เป็นที่นิยม ฉันจึงคิดว่าแค่ต้องพยายามอย่างเต็มที่ก็จะประสบความสำเร็จได้ แต่ตอนนี้ฉันคิดได้แล้วว่าคำแนะนำเป็นสิ่งสำคัญ การก้าวสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จเป็นเรื่องง่าย แต่ปัญหาคือความต่อเนื่อง และการแก้ปัญหา หากเราควบคุมความปรารถนาที่จะยอมแพ้ ซึ่งเข้ามาเป็นระยะระยะ และความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญไม่ได้ เราก็จะไปไม่ถึงจุดหมาย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องได้รับคำแนะนำจาก mentor role model หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ mentor คือผู้นำทางที่ทำให้เราเห็นความเป็นไปได้ ซึ่งซ่อนอยู่ในตัวเอง ดังนั้นการหา mentor หรือ role model ในชีวิต แล้วขอคำแนะนำจากพวกเขา รวมถึงการทำความเข้าใจเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขาเหล่านั้น จึงเป็นทางลัดไปสู่จุดหมาย และหากคุณต้องการจะเป็นคนรวย คุณต้องมีคนที่รวยจริงๆมาเป็น mentor ถ้าว่าผู้คนมากมายทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงตั้งแต่ขั้นตอนการตั้งเป้าหมาย หลายคนไปถามคนที่มีเงินไม่มากว่าจะหาเงินได้อย่างไร เพียงเพราะเขาคนนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียง หลายคนไปปรึกษาครอบครัว เพื่อน หรือรุ่นพี่ที่ยังไม่ได้เรียนรู้วิธีการหาเงิน ร้ายแรงที่สุดคือไปลงทุนกับคนที่หอบเอาเงินของเราไป และสิ่งกีดขวางหนทางสู่ความสำเร็จเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้เราที่สุด นั่นคือพ่อแม่ พี่น้อง และเพื่อนนั่นเอง ถูกต้องแล้วหรือที่จะไปขอคำแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจจากคนที่ไม่เคยลงสนามทำธุรกิจมาก่อน ถูกต้องแล้วหรือที่จะไปเรียนวิธีการเป็นผู้นำจากคนที่เป็นแค่ผู้ตาม หากต้องการเป็นที่สุดในสาขาที่คุณเลือก ก็ต้องยึดเอาที่สุดของสาขานั้นๆมาเป็นครู ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า คนพวกนั้นน่าจะงานยุ่ง เราคงขอพบไม่ได้หรอก หรือไม่ก็ ถึงจะได้เจอก็เถอะ แล้วเราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับเขาคนนั้นได้เหรอ ฉันยอมรับว่าค่อนข้างเห็นด้วย แต่เรามีวิธีเรียนรู้จากพวกเขาโดยไม่จำเป็นจะต้องไปพบหน้ากันโดยตรง คนที่ประสบความสำเร็จมากมาย ใช้วิธีที่ว่านี้กันอยู่แล้ว จงหาครูจากหนังสือ จงอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับคุณ ไม่ใช่แค่อ่านให้จบ แต่ต้องรักษาเสียงสะท้อนที่บอกว่า จะคว้าวิธีนั้นมาให้ได้ด้วยความตั้งใจจริง และต้องลงมือปฏิบัติจริงด้วย คุณอาจคิดว่าวิธีการต่างๆของพวกเขาชัดเจนอยู่แล้ว จนไม่จำเป็นต้องคิดให้ลึกซึ้ง แต่คุณต้องไม่ลืมว่าวิธีเหล่านี้ทำให้เขาเหล่านั้นประสบความสำเร็จมาแล้ว จงอย่าด่วนตัดสินใจของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ให้คิดจากมุมมองของพวกเขาแล้วนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณเอง จงติดตามผลงานของครู จงรวบรวมเนื้อหาจากการบรรยาย ข่าว บทสัมภาษณ์ และข้อมูลจากโซเชียลมีเดียของพวกเขา บันทึกใส่สมุดแล้วนำมาศึกษา หากมีกูรูที่เราอยากจะเจริญรอยตาม ให้ฟังการบรรยายของคนนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยไม่ต้องเสียดายเงิน นี่คือวิธีที่ปรมาจารย์ด้านความสำเร็จอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์และโทนี่ โรบินต่างใช้ จงฝึกคิดอย่างครู เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ ควรจินตนาการว่าโรลโมเดลของเราจะเลือกทำและตัดสินใจอย่างไรในสถานการณ์นั้น เราได้ศึกษาโรลโมเดลของเรามาพอสมควรแล้ว จะสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ฉันเองก็ตัดสินใจจนได้ผลสำเร็จ โดยการนึกถึงครูมากมาย ที่ก็ยังไม่เคยพบหน้ากันสักครั้ง ฉันเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างละเอียดในระหว่างเตรียมธุรกิจ Kelly Daily หากไม่มีครูทั้งหลาย ฉันคงไปไม่ถึงเป้าหมาย ฉันมีทั้งครูที่เราได้พบปะหน้ากันจริงๆ และช่วยถ่ายทอดเทคนิคให้ มีทั้งครูที่ช่วยแนะนำหลักการบริหารและกรอบความคิด กุญแจสำคัญของฉันคือ การยึดคน หนึ่งพัน คนเป็นครู พยายามคว้าวิชาจากครูทั้ง หนึ่งพัน คน และกลั่นกรองให้เป็นวิธีของตัวเอง จึงได้ผลที่ยอดเยี่ยมมาก เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจและเลือกอะไรแล้ว ฉันก็สามารถจดจ่อความคิดได้อย่างไร้ความกังวล เหตุผลที่ฉันจำเป็นต้องมีครู เพราะต้องการพลังที่ยั่งยืนและวิธีแก้ปัญหา คุณจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีหากนึกถึงเพเซอร์ในการแข่งขันวิ่งมาราธอน เพเซอร์คือกลุ่มคนที่ช่วยให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันไปถึงจุดหมาย ตั้งแต่การแข่งขันวิ่งระยะกลางเป็นต้นไป หรือในการแข่งขันจักรยาน พวกเขาเหล่านี้มีบทบาทในการควบคุมความเร็ว รักษาความแกร่งของจิตใจ และเป็นพลังให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันไปถึงเส้นชัยได้ กุญแจสำคัญของการบรรลุเป้าหมายคือความต่อเนื่องและการแก้ปัญหา เราจะไปถึงเส้นชัยหากไม่ยอมแพ้และไม่หนีปัญหา ทว่าเส้นทางนี้จะยากและเปล่าเปลี่ยวเมื่อเราอยู่เพียงลำพัง คนที่ประสบความสำเร็จจึงต้องมีครูผู้ยิ่งใหญ่อยู่ข้างกายเสมอ ดังนั้นหากคุณต้องการประสบความสำเร็จ อย่ามัวแต่คิดกังวลว่าจะทำอย่างไรดี แต่จงหาครูของคุณ แล้วสร้างกฎเกณฑ์ที่จะใช้ปฏิบัติตาม เพื่อเดินทางสู่ความฝันอย่างต่อเนื่อง และแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วยมุมมองของครู แล้วคุณจะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว เป็นดั่งน้ำที่ใช้ล่อน้ำ ตลอดระยะเวลาสองปีที่ฉันเตรียมธุรกิจ Kelly Daily ในสายตาของคนอื่น กฎการใช้ชีวิตของฉันแทบไม่ต่างไปจากตอนก่อนล้มเหลว ฉันมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตต่ออีกครั้ง แม้ในช่วงเวลาที่วิกฤตยังดำเนินต่อไป และไม่มีเงิน ฉันใช้ชีวิตอย่างหนักใจอยู่ทุกวัน เพราะตอนนั้นยังใช้หนี้พันล้านวอนไม่ได้ แต่ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะรักตัวเองในแบบที่เป็น และจะมีความสุขขึ้นให้ได้ จึงเริ่มทำในสิ่งที่สามารถทำได้ทันที และพยายามหาสิ่งที่ทำให้สุขใจได้ในทุกวัน ฉันไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า และอ่านหนังสือทุกวันเพื่อศึกษาแนวโน้มการซื้อของผู้บริโภค ในระหว่างนั้นก็รู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนแปลงไป ฉันมั่นใจมากว่าจะสุขสมหวังในอนาคต แม้กฎการใช้ชีวิตจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ฉันกำลังจะเป็นคนใหม่ที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หัวใจเปลี่ยนไปด้วยพลังงานดีๆสดใหม่ทุกวัน รู้สึกขอบคุณทุกสิ่ง และมีความสุขอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน แม้จะเป็นตอนที่เคยโลดแล่นบนถนนแห่งความสำเร็จก็ตาม ฉันยังต้องเผชิญสถานการณ์วิกฤตเหมือนเดิม แต่ฉันเปลี่ยนทัศนคติ และมีความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างแข็งขันอีกครั้ง เมื่อปรับทัศนคติและมีความตั้งใจ จึงไม่เกรงกลัววิกฤต กลับกลายเป็นผู้เฝ้ารอโอกาสที่จะเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตสิ้นสุดลงเสียด้วยซ้ำ นี่คือช่วงเวลาที่ฉันตระหนักได้ว่าการเปลี่ยนความคิดเป็นเรื่องสำคัญเพียงใด จากนี้วิกฤตจะไม่ใช่วิกฤตสำหรับฉันอีกต่อไป เพราะมันเป็นดั่งน้ำที่ใช้ล่อน้ำเพื่อการเติบโตไปอีกขั้น สินค้าที่ฉันจะทำในธุรกิจแรกคือข้าวห่อสาหร่าย เมื่อหาข้อมูลดูแล้ว ข้าวห่อสาหร่ายมีตัวอย่างความสำเร็จในตลาดสหรัฐอเมริกาอยู่บ้าง แต่ยังไม่มีในยุโรป ฉันมองเห็นความเป็นไปได้ จึงเดินทางไปที่เกาหลีใต้ เพื่อเก็บข้อมูลโรงงานผลิต และทำการสำรวจอย่างหลากหลาย แต่ปัญหาที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น การทำอาหารจากที่อื่นและไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าของประเทศฝรั่งเศส มีข้อจำกัดทางกฎหมายมากมาย ต่างจากการทำขายในร้านของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นคือ โรงงานจะต้องมีระบบปลอดเชื้อ จึงจะได้รับอนุญาต ฉันต้องมีเงินพันล้านวอนถึงจะทำสิ่งนี้ได้ แม้จะเสียดายเวลาที่ลงแรงไปแล้ว แต่ก็ทำได้แค่ยอมแพ้ เพราะเงินทุนไม่เพียงพอ ตอนนั้นฉันตัดสินใจจะไม่ทำธุรกิจที่ต้องใช้เงินทุนสูง แม้ธุรกิจนั้นจะดีแค่ไหนก็ตาม ฉันลงทุนทั้งเงินและเวลาไปมากมาย กับแผนธุรกิจสุดท้ายที่พังลงไม่เป็นท่า นี่เป็นวิกฤตแน่นอน แต่ฉันไม่ได้มองว่านี่คือวิกฤตแม้แต่น้อย กลับมั่นใจว่ามันคือสัญญาณที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่การเติบโต ฉันกลับคิดว่าถ้าเราทำอาหารอย่างข้าวห่อสาหร่าย หรือซูชิเองในห้างแล้วขายตรงนั้นเลย จะได้ไหม นี่คือการเลือกลุยไปข้างหน้า แต่ในระหว่างที่กำลังไตร่ตรองแผนสำรองนี้ ซูชิใส่กล่องจากผู้ผลิตอื่น ก็ถูกส่งเข้ามาวางขายในห้างสรรพสินค้าของฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก ผู้คนค่อนข้างให้ความสนใจกับสินค้าใหม่นี้ ฉันเองก็ซื้อมากินทันทีเช่นกัน แต่มันกลับไม่อร่อยและไม่สดใหม่ ซูชิใส่กล่องที่ส่งมาจากโรงงาน ไม่เหลือความสดใหม่ เพราะเป็นอาหารที่ทำมาล่วงหน้า ซูชิเป็นอาหารที่ฉันชอบมากที่สุด หากทำซูชิที่ทั้งอร่อยและสดใหม่ตรงนั้น แล้ววางขายเลยน่าจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า เพราะฉันมั่นใจว่าตัวเองจะทำอาหารสุดโปรดให้มีรสชาติอร่อยและสดใหม่กว่าใครได้ เหนือสิ่งอื่นใด ฉันเชื่ออย่างแรงกล้าว่าหากให้ลูกค้าได้เห็นการทำซูชิด้วยตัวเองที่หน้าร้าน ก็จะได้ความไว้วางใจและความสนุกไปด้วย ฉันเปลี่ยนสินค้าจากข้าวห่อสาหร่ายมาเป็นซูชิทันที และออกไปหาครูที่จะสอนวิธีทำซูชิให้อร่อยที่สุดในโลก และแล้วซูชิแห่งความสุขของเคลลี่เดลี่ก็ได้แจ้งเกิด ทำให้ทั้งฉัน ลูกค้า และพนักงานได้มีความสุขกับซูชิไปพร้อมกัน บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณยามาโมโตะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำซูชิระดับโลก ถึงมาช่วยเหลือคนอย่างเคลลี่ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน บางคนอาจจะคิดว่าฉันประสบความสำเร็จเพราะโชคดีก็ได้ แต่ไม่มีโชคอะไรที่ได้มาฟรีๆหรอก ฉันคิดว่าที่ได้โชคมาเพราะการเปลี่ยนทัศนคติและความตั้งใจ หากเป็นฉันคนเดิม คงไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะไปพบคุณยามาโมโตะ เพราะคิดว่าหากต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญระดับนั้นมาเป็นครู จะต้องใช้เงินจำนวนมากอย่างแน่นอน คงไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอก คนส่วนใหญ่ก็คงคิดแบบเดียวกันนี้ เงินคือตัวทำเงินอีกที คนที่ต้นทุนชีวิตดีจะคว้าโอกาสได้ และไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน ก็เปลี่ยนเงินและต้นทุนชีวิตไม่ได้ ฉันว่าเราอาจจะวนเวียนอยู่กับทัศนคติที่คุ้นเคย เพราะได้เห็นแต่ความจริงที่น่าเศร้านี้มาทั้งชีวิต จึงเป็นเหตุให้เราด่วนสรุปว่า คนที่ไม่มีต้นทุนอะไรเลยอย่างพวกเราจะไม่สามารถปีนขึ้นไปอยู่ในจุดสูงๆได้ และสุดท้ายก็จะคุ้นชินกับการยอมแพ้ไปก่อน ในตอนที่ธุรกิจของฉันกำลังจะพัง ฉันคิดว่าหากได้เกิดในครอบครัวที่มีเงินหรือต้นทุนชีวิต ก็คงจะได้รับเงินทุนมาฟื้นตัวง่ายๆไปแล้ว ตอนนั้นจึงสรุปว่าตัวเองล้มเหลวเพราะไม่มีอะไรเลย ก็เลยยิ่งท้อแท้เข้าไปใหญ่ แต่แล้วก็ได้รู้ว่าโลกไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป บางครั้งความกระตือรือร้นและการมีจุดมุ่งหมายที่ดี ก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝันเหมือนกัน ครั้งแรกที่ฉันไปพบคุณยามาโมโตะ ฉันคิดว่าเขาต้องปฏิเสธที่จะพบฉันแน่ๆ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ นี่คืออีกวิกฤตหนึ่งที่ฉันไม่ได้สนใจ เพราะมีภูมิต้านทานต่อวิกฤตอยู่ก่อนแล้ว ตอนนั้นฉันคิดไตร่ตรองแค่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณยามาโมโตะ เพราะหากต้องการทำซูชิให้อร่อย จึงจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากเขา โชคดีที่คุณยามาโมโตะยอมให้ฉันได้พบในการพยายามครั้งที่สอง แต่สมมุติว่าครั้งนั้นถูกปฏิเสธอีก ฉันก็คงไปหาเขาใหม่อยู่ดี เพราะฉันอยากทำซูชิที่อร่อย และอยากให้มีคนได้ลิ้มรสซูชิของเขามากขึ้นอีก คุณยามาโมโตะไม่ได้ตัดสินใจช่วยเพราะฉันไปขอพบหลายครั้ง แต่เพราะเขาผู้รักซูชิสุดหัวใจรับรู้ได้ว่าฉันรักซูชิมากแค่ไหน และมีความมุ่งมั่นต่องานครั้งนี้มากเพียงใด เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว เขาตัดสินใจว่าจะช่วยเพราะได้เห็นดวงตาที่เปล่งประกายด้วยรักในซูชิเหมือนกัน ตอนนั้นฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมตัวเองถึงได้โชคดีแบบนี้ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆ แต่หลังจากนั้นก็ได้รับความช่วยเหลืออีกหลายครั้งจากผู้คนมากมาย จนได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นโชคชะตา ยังมีคนรวยอีกมากที่ใช้ความมั่งคั่งของตัวเองช่วยเปิดเส้นทางแห่งความมั่งคั่ง และถ่ายทอดแรงจูงใจที่ดีให้กับคนอื่น แต่พวกเขาไม่ถ่ายทอดเคล็ดลับความรวยให้คนละโมบ ไร้ความมุ่งมั่นในสายตา และปราศจากความตั้งใจแน่วแน่ในการใช้ชีวิต เพราะพวกเขารู้ดีว่าสิ่งนี้จะยิ่งเป็นพิษสำหรับคนที่มองแต่เงิน และความรวยที่มาจากความโลภจะสร้างแต่ความเห็นแก่ตัวเท่านั้น ความปรารถนาของมนุษย์แสดงออกมาได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้า น้ำเสียง และท่าทาง คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง จะมองคนออกในครั้งเดียว ก่อนตัดสินใจว่าจะช่วยเปิดทางให้เขาหรือไม่ หากคุณต้องการให้คนช่วยเหลือและดึงดูดโชคเข้ามา ก็ต้องแก้ไขความตั้งใจและทัศนคติที่มีต่อวิกฤต และทิ้งทุกความคิดในแง่ลบที่ผุดขึ้นมาในหัว เมื่อเผชิญกับวิกฤต แล้วมุ่งมั่นไปยังเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้เท่านั้น ไม่ว่าใครก็ต้องตระหนักถึง Wealthinking เพื่อเอาชนะวิกฤต และยืนหยัดเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้ได้ น้ำที่เติมไปเพื่อล่อน้ำ ทำให้วิกฤตกลายเป็นโอกาส สิ่งนี้เองคือความคิดที่เปิดกว้าง ซึ่งฉันให้ชื่อว่า Wealthinking พลังที่แท้จริงของ Wealthinking จะออกมาจากแรงจูงใจที่ดี เมื่อความแน่วแน่ที่มาจากแรงจูงใจมาพบกับความฝันจนรวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อทัศนคติและความตั้งใจที่มีต่อวิกฤตเกิดความเปลี่ยนแปลง เมื่อนั้นคุณจะได้พบกับครูหรือที่ปรึกษาแห่งชีวิต ใครๆก็รู้ได้ เพียงปฏิบัติจริง หนึ่งร้อย วัน เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน พบได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ